เฮ้ยเจอไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ยนึกว่าเจอไอสื่อ
เฮ้ยคนไทย
ไอ้เหี้ยไม่
สัตว์เอ
แม่พี่มา
เจอไอ้สื่อเจอไอ้สัตว์
้ยกูนึกว่าเจอไอสื่อเจอไอสัตว์
ค่าได้พอเลยนะ
โอเคค่ะได้พอดด่าพอดด่า
พี่ เอาตัวจริงก่อนหากัน
สัตว์เอ้ย
ติดไอ้นี่แหละ
กูเกือบขอถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้เจอไอสัตว์
พี่มาร์ทจะไปไหนตอนนี้พี่เป็นเอสของทีมพี่เล่นได้ทุกอย่างเว้ยพี่มาร์ท
ได้หมดพี่ได้หมดอันนี้ทีม
เฮ้ยเล่นลิงมาสเตอร์ดีวะ
คนไทยคนไทยตบมันหนักๆดีกว่าตบมันหนักๆคนไทย
ลิงมาสเตอร์เล่นยากไหม
มึงเล่นตัวโหดๆมาดี
ลอง ในลีดผมเบื่อแล้วพี่
ตัวอะไรจัดมาไอ้หนุ่มเอาก็ตัวอื่นก็มีก็กดดิ
เฮ้ย support เลือกหน่อย
มีแคนคนที่เขาปลอมตัวมาเล่น GTA พี่อะ
ไอ้นี่ตัวฟาร์มมาเลยกูยืนให้เพื่อนเกมนี้ชิวๆฮีโร่ดีอยู่
ชื่ออะไรวะ
กู ไปไหนดีกูไปไหนดีกูไปไหนดี
พี่อยากเล่นอะไรพี่บอกให้ดิโยกให้พี่ดิพี่
พี่ กดก่อนเดี๋ยวผม adjust ให้พี่กดก่อนพี่อยากไปไหนพี่กด
เออพี่อยากเล่นอะไรพี่บอกเลย
ได้พี่ไปแครี่ carry ป่ะพี่ carry
ลิงปะล่ะอีกสักรอบปะล่ะลิงปะล่ะ
เอาแล้วแต่พี่กดตัวไหนก็ได้
เอาได้ได้
เฮ้ยแต่มากลางก็ดีนะผมว่าลิง
เอาได้พี่กลางก็ได้พี่กลางก็ได้มาดิ
โอ้โหง่ายเลยไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยดีเลย
เจเบอร์เจเบอร์ไปดิไปดิ
ง่ายเลยง่ายเลยกลางก็ได้ carry ก็ได้
สบายเลย
ยากป่ะเจเอมเบอร์ยากป่ะ
โอ้โหตกเป็นขี้
โอ้ชิลเลยอะพี่ตกเป็นขี้อะ
โอ้โห มึงเล่น
พี่เห็นชื่อแม่งปะ
อยู่เลยพี่
พี่ส่งแม่งไปนอนเลยอะผมบอกเลย
ยังไงก็ได้เปรียบพี่
ใช่เหรอ
ส่งไปนอนเลยอะ
เออ
พี่อยู่ไหนวะพี่คือไข่ไหมอ๋อพี่เป็นคีบอยู่เหรอ
ตีไม่โดนด้วยล่าสุด
เจ็บปะ แป๊บนึงนะขอตัวบล็อกก่อนนะ
พี่นี่แม่สารอาทิตย์ไปโดนสัตว์สองตัวงงจัด
บอลบอลบอลมาไล่แป๊ะมันอย่าให้มันเข้ามาตีกูอะ
ไม่เดี๋ยวบล็อกคลิปก่อนบล็อกคลิปก่อนไม่เดี๋ยวแปลให้ไม่ต้องห่วง
แป๊ะแป๊ะเฮียเอ็นพีอะอย่าให้มันเข้า
ถ้าพี่เวลสายพี่ตีสู้ในหลอดได้เลยป่าวะดูเลือดพี่แรง
ได้ได้
พยายามแปะมันอยู่ผมสู้มันไม่ไหว
อุ้ยไม่ได้ มันโดน นึกไม่โดนแช่สัตว์ แพ้แล้วว่ะเต้ย เราไม่ได้3 นาทีอะ
เฮ้ย มึงไม่ได้อันนี้เหรอมึงไม่ได้โลตัสเหรอแพ้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้แพ้ละ
แพ้แล้วดิ
เฮียมึงจีจีได้เลยปะ
จีไปเลยพี่แค่นี้แม่งไอ้สัตว์เตะแตกแล้ว
เมื่อไหร่พี่จะเวลสามไว้เฮียน่าอยากฟาดแม่งว่ะ
สัตว์เลนมึงจะสู้ไง กูก็อยาก
เลือดน้อยว่ะ
โอ้โหยัดแม่
ช่วยพี่ไงดีวะ
ไอ้เฮียฮีโร่เนี่ย
สามแล้วลองไล่ฟาดอันเดอร์ลอดดู เกิด
เอ้า
ลองฟาดดิฟาดดิ
คิดว่ามันจะแปลงร่างหลบเรียกร่างหลบ
มึงคิดว่าฆ่าได้ไหมมึงต้องเดาะทีนึงก่อนไว้เดี๋ยวรอก่อนเต้ยรอก่อนรอก่อนโอ้เดาะไม่โดนแอมเบอร์ไปแต่วับแต่มึงกูรออยู่ รอก่อนรอก่อน แอมเบอร์ มึงสโลว์ดิ
ซ้ำไอ้เหี้ยซ้ำไอ้เหี้ยตลอดได้นะ
เอาดิเอาดิ
ผมจะหาผมอยู่
เดี๋ยวกู
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอ้โหเย็ดแม่คอมโบหัวควายนี่หว่าไอ้สัตว์เย็ดแม่
ใช่ไงถึงโดนนะ
แล้วกูถึงโดนไงข้างบนไอ้เหี้ยหัวกลวยจัด
ผมว่ามัน คอมโบแม่งส้นตีนเกิน
มาแม่งห้าตัว <laughs> คอมโบอาจจะ
อะไรวะมันขังแล้วก็ยาวๆเหรอ
เออมันขังแล้วก็ติดอยู่ในนั้นไอ้สัตว์
ขังสเปา เฮ้ยลุกขึ้นยืนแล้วว่ะ
เย็ดแม่มันตีพี่
แต่ว่าไม่
เฮ้ยพี่ดี
กูไม่รู้สึกอะไรกับการติด
ไอ้เหี้ย
เฉย
เฮ้ย
รู้สึกอะไรได้ไหมพี่ได้
เฮ้ยดีมึงต้องเป็นอะไรหน่อยเว้ย
ไอ้เหี้ยน้องกู
เฮ้ย
ต้องเป็นอะไรหน่อย
ไม่รู้สึกแต่กูรู้สึก
อีกฝั่ง
พี่ต้อง
ไอ้สัตว์
ที่ไม่ปล่อยดิ
เป็นหน่อย
ไอ้เฮียมึงไม่รู้สึก
ติด
เหี้ย
ไงพวก
ติดติด
ติ๊บน้องกูเย็ดแม่
กูรู้สึกไง
ๆทำมาดิทำมาดิทำมาดิ
ติ๊บน้องกูมึงไม่รู้สึกแต่กูรู้สึก
รอรอรอ
เหี้ยกูโกรธแทนว่ะ
ตีพี่ดีได้ไงวะไอสัตว์
ลงมาลงมา
ไอ้เต้ยพี่โกรธแทน
ห่วยเอ้ยคือเดี๋ยว ถ้าเราชนะเราพอดเลยนะเว้ย
รุนบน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 
พอดเลยพอดเลย
พอเลย
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องชนะหรอกพี่แค่ฆ่ามันก็พอ
เหี้ยติ๊บน้องกูไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้นี่มันโดนไอ้นี่มันไอพี่ดีได้ไหมเนี่ยมันหลอนเนี่ย
มันมีติดไหมเหรอ เอ้าเฮ้ย
พรให้ผมพรให้ผมพรให้
พอนคืนพอนคืน
เออ
ผมพรให้มันตีพี่
เอาดิเอาดิ เอาดิ
ติ๊บมันติ๊บมันน้อง
อุ้ยโอ้โห
ติ๊บมันน้อง
พี่ด่าเขาด้วยเหรอ
ติ๊บมันน้องไอ้เหี้ยด่ามันเลยน้องด่ามันเลยไอ้เหี้ยไอ้นี่อาจจะไม่รู้สึกแต่กูรู้สึกไอ้เหี้ยน้องไอ้เหี้ยทำน้องกูไอ้เหี้ย
<laughs>
นั่นตัวจริงป่ะที่ เนี่ย
จริงจริงเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรของมันนี่
เฮ้ยมึงดูมันท่าวิ่ง
อ้าวโดนดูดดิ
เฮ้ยเบอร์มาไอ้เหี้ย
อย่าดู
ดูไปแล้วมันทีไปแล้ว
โอ้ แล้วมาข้างล่างดิ
มาด้วยสัตว์เย็ดแม่มึงต้องตาย
ดูดมันปอน
ดูไปแล้วพี่
ดูดิปอนดู
หน่อยมูแล้ว
ดูอีกได้ไงไม่มีแล้ว
มึงก็ดูดใหม่ดีดูดใหม่
ไม่มีแล้ว
นี่ข้างบนกูโดน3-4 ตัว
นี่นะผมว่าพี่อัพกระโดด แล้วก็ไปฝ่าฟาร์มดีกว่าพี่อยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว
แล้ว
ผมพยายามสามเต็มชิบหายแล้วพี่มาร์ท
ไอ้เต้ยเดี๋ยวมึงไปรับกลางนะตีหน่อยดิตีให้ป้อมแตกดิ
ไม่เหรอ
มันแบบว่าพี่ไม่ได้ตีแน่นอนพี่อย่าอัพเลยสาม
ถามเอาไว้แค่ยืนเลนใช่ป่ะ
เฮ้ยพี่มาร์ทไปรับกลางไหวดิให้กูไปรับบนไหมหรือว่าให้กูฟาร์มล่างต่อ
ใช่
มึงเลือกเลย
ต้องรับกลางพี่ม้าต้องฟาร์มบน
พี่จนพี่ออกเรเดียมาก่อน
ไอ้เต้ยมึงวนมาเล่นล่างก่อนนะซับเล่นหลังไอ้เต้ยนะ
เฮียเขาเป็นคนใต้เต้ย
ว่าจริง เอานะ
ระวังเอมเบอร์เดินไปเอมเบอร์เดินไป
มันมาหน้า
โอ้แต่ไม่ติดสักกองเลยวะ เฮ้ยลิมาดิลิ
ระวังนะมาเต็มเลยมาเต็มเลย
มาดิกับกูดิ
มันตีกูดาวนะ
อะไรนะพี่
ไม่ได้แล้วไม่ได้ละเกียร์หวานละ
อากาจอดรีฟัด
ไม่เป็นไร
เฮ้ยหลังเข้าพี่เต้ย
ไม่เป็นไร
วิ่งมามา วิ่งมามา เฮ้ยมึงดูดหัวมันส่วนนี้กูอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ย เต้ยเดี๋ยวกูแต่มานาให้ขึ้นมากู
โอ้โห โอ้โหตายไปไหนวะเพื่อน
ไม่มีดุด
มันเม็ดไปเลยเยอะนะ
3 วิ3 วิเกาะ3 2
เหยียดแม่
แย่
ทั้งวันอะ
ไม่ไหววายเหี้ยโดนใช้เป็นขี้เลยว่ะ
ใจเย็นใจเย็น ชิวๆ
มันสวนวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรปะ กูเริ่มร้อนแล้วไอ
แอบดีๆแอบดีๆมันไม่เห็นมันไม่เห็นหลับมั่วแล้วหลับมั่วแล้ว
เต้ยเอาไงดีเต้ย
ตรงนี้มีหวานนะเมื่อกี้มันไอ้นี่กูนะเว้ยไม่รู้ตรงนี้หรือเปล่ามันตีกูโดนอ่ะ
เจอ
รอเมดรอ
จับได้เหรอพี่
เรเดียนมาตอนไหนเนี่ยปอน
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
เออทามมิ่ง
วิ่งไม่ถึง
เรดินเดี๋ยวก็มาพี่ถ้าพี่ใจแข็ง
เหี้ยตายตายเหี้ยมากเลยไอ้เหี้ยนี้
มันหลอนมันหลอนในเนี่ยเฮ้ยเอ
ตายวะ
เอฟเก้าใส่มันเอฟเก้าใส่มันเอฟเก้าใส่มัน
มเบอร์ตายได้ไงวะติ๊บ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 
เออสวยด่ามันไอปอนด่ามันดิ
เหี้ยแม่งเกมแม่ง
อย่าให้กูผิดหวังด่ามันดิ
ถ้ากดทั้งวันถ้าเจอทั้งวันนี่แม่งหนุกนะอย่างเงี้ย
แล้วกวนตีนกวนตีน
กูจะได้ไหมของกูเนี่ยไอปอนตอนนี้
ล่างแตกไหม ล่างป้อมแตกไหม แตกละ
แตกแตกแตก
ให้เต้ยโผล่ เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าอย่างนั้นไอ้สัตว์
ให้กูทำไงอะ
ดูดไม่ดูดไม่ดูดไม่ดูดตายเลยดิตาย
มันอย่างเงี้ย
แม
เลยดิ่
ไม่ได้ไม่ได้โทษที
เฮ้ยสโมกกูดิสโมกกูดิสโมกกูดิมึงโชว์กลางกัน3คนเลยเดี๋ยวกูฆ่านากาย
มี
มันได้ยินแล้วมันได้ยินแล้ว
ไปไม่ไปโชว์กลางเลยโชว์กลางเลยเดี๋ยวกูเองนากา
ไปด้วยพี่ดิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ตรงนั้นมึงอย่าสู้เด็ดขาดนะเฮ้ยนี่จริง
มันยังไม่มีแมนต้า
นี่ตัวจริงตัวจริงตัวจริง อุ้ย
อุ้ย
ภาพเหมือนไอ้แจ๊บเลยสัตว์กูจำได้เลยไอ้แจ๊บ
เชี่ย
กูสารอโคตรนาน
เนินเนี้ย ไอ้แจ๊บเนินเนี้ยตอนทีไอหรือสักที่หนึ่งอะ
ไม่เป็นไรได้คือได้ได้คือได้
หันมาหันมา
ให้แม่งฆ่าแม่งดิ
รุนเวลรุนเวล พี่มาเก็บได้นะพี่
นากาวะมาซ้ำบนเม็ดมาหากูมาทีมา มากดสโมกมากาลิสเลยตรงกลางปล่อยเลยเต้ยมันถึงคลิปไว้
กูโชว์กลาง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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กูไม่มี skill 3เลย ตัวนี้ตัวจริงชัวร์ โอเคตัวปลอม
<laughs>
มันลำ
ถ้ามันเปิดประตูมิติมาซัดมึงไหวไหม
ไหว ไปประตู
โอ้ยเหี้ยมึงแม่ง
ไปช่วยอยู่
แข่งดีวะ มันเป็นเกมของเอนะเว้ยเกมนี้
แต่เหรอวะ
เออ
ตัวนี้เคลียร์หวานดิไปดิมันได้ไม่สู้
เอาเฮ้ย
ให้ไวให้ไวให้ไว
ไม่ถึงนะดิ มั่วไปหมดแล้วเนี่ยเย็นแม่ตอนนี้
<laughs>
ดับไขว้ดีกว่าปอนดีดิ
ดับไฟเอานี่มาก่อนเมทัลเลียก่อนพี่
โอเคโอเคโอเค
ดับ
ตายนานจังวะไอ้เหี้ย
ไม่ดับไฟแมตต้าแมตต้าแมตต้าดีกว่า
โอเคโอเคเป็นสเลเยอร์มันต้าแล้วเว้ย
มันมีใบ มีรูทมีทุกอย่างที่ล้างมัน
เฮ้ยตัวจริงว่ะ
เอาเฮ้ย
แล้วค้อนกูลงไง
เหี้ยของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เอาเฮ้ยกูยังโดนต่อไอ้เหี้ย
ยิงไม่เอ้ยเอาได้นะได้นะได้นะกูมีล็อกกูมีล็อก
เอามึงแอตตอสเดี๋ยวกูตาม
ช่วยด้วย
โอ้โหเหี้ยแม่ง
โอ้ยเหี้ยมันโอ้โห
โอ้โหมันเฟี้ยวซับๆไป
ชิบแชบเกินจังหวะบอล
มันง่ายไปเหี้ยมันได้ง่ายไปเมส
เลย โอ้โหพี่ดีก่อนนะที่ผมโดนนากาตีพี่
หวยเออ นี่มึงเม็ดเมดหรือว่าเม็ดวะ
เอ้ยใจเย็น
โอเคโอเคตัว
นี่ก็ดุเกิน
บนฟรีบนฟรีบนฟรีไปหน่อยคนนึง
กูแม่งโคตร fucking แบกโอ้โหเย็ดแม่
มันไปหาพี่แล้วพี่ โดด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 แล้วก็ขึ้นต้นไม้โดดสามอ่ะโดดเนี้ยพี่มันกระโดดแล้ว
มาพี่มาพี่
เอ้ยไม่เป็นไรมันรู้แล้ว
เฮ้ยมันยังไม่รู้มันยัง
เอ้ยรอด
ไม่รู้
ต่อ
อันตีดีพี่มาอันตีดิ
สวนพี่วอลสวน วอลสวนดิพี่มัดวอลสวนพี่มัด
เอ้า เชี่ยตรงนี้ไม่เป็นไรได้อยู่
อันนี้
ตามอยู่ตามอยู่ไม่มีแล้วไม่มีขัด
ทำงานทำงานทำงาน
โอ้พี่ M9 ทำงานแล้วว่า
มันจะบูลลี่ไอ้เหี้ยไม่ ไอ้เหี้ยเปิดเกมลงมาทีละสองสามคนไอ้สัส
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวก็กูหรอกไม่ไหวกูหรอกโง่พวกเนี้ยพวกนี้เหี้ยนี่โง่
เราแม่งเหมือนตัวประกอบเลยว่ะพี่อีฝั่งอยากได้แต่พี่มาร์ท
ไอ้พอตามกูดิไอ้เมดพอตามกูขึ้นมาดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีแล้วไม่ต้องไม่ต้องมันลุก
เย้ยค่ะ
เขาบอกว่าพี่มาร์ทหน้าตัวเมียเกินด่าผู้หญิงพี่มาร์ทใส่กระโปรงดิพี่
มัน
โอ้โห
นี่
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
จริงอะกูหน้าตัวเมียอยู่แล้วกูอะ
แจ๋วอะ
พี่มาไปเล่นล่างไหมพี่
โอ้โห
เฮียไง
โอ้โห
หานากา
เกิน
เฮีย
กู
ไปพี่
ไปล่างไหมพี่ดีไปล่างไหม
รุ่นใหญ่
ไอ้เหี้ยทำไมพี่มาร์ทมันแซ่บจังวะ
พี่มาร์ทเกินไปพี่
มึงก็ด่าแรงเกินที่นั่งยิ้มมาเนี่ย
รุ่นใหญ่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 แม่งทำน้องกูไงไอ้เฮียกูไม่ยอม
ติดพี่ดิ
อย่ากับน้องกูไอ้เฮียใช่ป่ะแว่นไอ้เฮียตอนแรกน้องกูนั่งกำหมัดไอ้เฮียขยับแว่นยิกยิกยิกเลยสัตว์เฮียเดี๋ยวมันเจอ
โอ้โห
มึงทำน้องกูนั่งขยำแป้น
เฮ้ยเจอเจอเจอ
เหี้ย ไม่เป็นไรไม่พี่แก้ให้พี่แก้ให้น้องใจเย็นพี่แก้ให้พี่แก้ให้
แก้ คนแก้นะแก้แก้
มึงเก็บพอตาไว้นะมึงปากกวาดบนนี้ได้ไหมเดี๋ยวกูขึ้นไปโยโร่มันเลยเก็บพอตาไว้ช่วยกูนะไม่ขึ้นตามมา
ได้
พี่แก้ให้
โอ้ไม่เห็นอีก เย็ดแม่เห็นไหมไอ้สัตว์
พี่มันก็รู้เรามาบอดพี่ดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูอัดมันเลยมึงรอปอตากูแค่นั้นพอ
ได้ขอให้พี่ดีหันมา
พี่แก้ให้น้องใครทำอะไรบอกพี่
นี่กู นี่มีแค่กูคนเดียวที่พยายามดันป้อมใช่ไหม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอากลางเข้าไอ้เต้ยข้างบนหยุดก่อนข้างบนหยุดก่อน
ข้างบนอยู่ก่อนคือ
ข้างบนไม่ต้องรีบกูจะเล่นตรงนี้
กูไม่ตายหรอก
นี่นี่นี่เอ้ยพี่ดี ผมช่วย
พี่ดิ
ตาพอตาพอตา
พี่ยังไงไม่ถึงถึงก็เฮียแล้วพี่
โอ้
กูแตก
ไอสัตว์ยัดแม่มึงต้องต่อแขนเนี่ย
ไม่แม่พี่ดีตอนไม่โดน
โอ้โหพี่ดิ
แม่พี่ดีโคตรโยนไอ้
โอ้โห
พี่มาร์ทไม่ช่วยผมเลยพี่มาร์ทเย็ด
สัส
โอ้โห
แม่
เอาแล้ววะ
โอ้โหพี่ด
โอ้โหไอ้แว่นก็ไปแล้ว
แล้วแม่งทะเลาะกันเอง
ี
อะไรไม่อะไรเอาใหม่
ด้วย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเฮ้ย
ขอให้
โอ้โห
ทะเลาะกันเองด้วย
ไอ้
มันไล่ตีกูแบบ
พี่ดีปอนปอนปอนพี่ดีเองปอนพี่ดี
คอมโบ
อ๋อพี่ดีโอเคโอเคโอเคพี่
เองปอนพี่ดีเองพี่ดีเองพี่ดีเองผลักกันในสัตว์ไอ้เหี้ย
กูคิดว่ามันต้องมียาฉาเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีไม่โดนไม่โดนบ้างรู้จักกันในปอนใจเย็น
เมื่อกี้ ไม่ใช่ใครยาฉาไม่อยู่
โอเคพี่โอเคไม่ไม่
ให้กูไปยืนค้ำปะ
ไม่ต้องไอเดี๋ยวเราย้ายไปเล่นโรชานเอาไอจิ๊บแม่งลง
เดี๋ยว มันเกิดพอดี
ไอ้ดีไอ้เต้ยจะยืนขำมึง
กลางได้เล็บกลางได้เล็บกลางได้
มันแมนต้าแมนต้า
เอาเดี๋ยว
แมนต้า
เฮ้ยมั่ว
มีดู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 
อุ้ย
ฟาดไปมานี่ฟาดนี่พี่มาฟาดนี่
มาดิเอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไปออก
โอ้โหไอ้เหี้ยตากูจะบอดไอ้สัตว์ก็ฟาดแล้วอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยตัวติดติดมันติดตามมันติดตามมันติดตาม
มันแข่งมันแข่งมันแข่งอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
อะไรตายอยู่ดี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 
ตายอยู่ดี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 ได้คือได้
โอ้
ตายอยู่ดีตายอยู่ดี
ได้คือได้
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไร
ได้คือได้ก็ได้คือได้
ที่มึงตันเบ้ากูไม่จิ้มเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่มาร์ทผมขอพี่ถือว่าผมขอถือว่าผมขอถึงปะ
โอเคโอเค
กูไม่ถึงว่ะ
ดีนะไอ้เต้ยขอไว้สัตว์เดี๋ยว
ถือว่าผมขอถือว่าผมขอ
โอเคยิ่งร้อนๆปีเหี้ยฟ้าไม่เกิด
แล้วเพื่อนผมไป solo queue
เฮ้ยนายการตัว จริงนายการตัวจริง
โอ้โหเย็ดแม่เหี้ยยกมืออยู่ไอ้สัสกดอูแล้วเมื่อกี้มันยกมือ
พี่ว่าไงอะ กดอู
โอ้ตายแล้ว
อะไรมึงจะยกทำไมอ่ะ
วาไปแล้ว
เดี๋ยวนะกดอูมันยกมือเหรอ
มันได้วับปะ
วาร์ปแล้ววาร์ปมันวาร์ปเมื่อกี้มันวาร์ป
เออมึงจะยกทำไมมึงจะยกทำไม
ไอ้ที่กดอูยิกยิกไอ้สัตว์ไม่ติดตาจะบอด
ไม่เป็นไรพี่
อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันพลาดมันพลาดได้
ช่วยเมดูไหมช่วยเมดูดีกว่า
เฮ้ย
ช่วยเต้ยดีกว่าช่วยเต้ยดีกว่า
ใจเย็นใจเย็นกูได้ทั้งวันตรงเนี้ย กูรอเล่น
มากูดิกูจะ
มันทั้งวันของกูแล้ววะ
ยังได้อยู่ไหมพี่ไปผมไปอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยโอ้โหหมดเลยวะ
เฮ้ยเด็กกินข้ามมาเลยเหรอ
โอ้โหฟาดทำควย
พลังกระบอง
เฮ้ยหายหมดหายหมดหายฟาดหายหมดหายหมด
ลาปอบยับเลยพี่
ปาไหนหมดยัดแม่
ฟาดหายหมดนี่
พี่ฟาด
พลัง
ฟาดหายหมด
ทำไมวะ
กระบองพลังกระบอง
ฟาดหายหมดฟาดหายหมด
เฮ้ยสวยสวยดู BKB เลยก็ได้พี่มาร์ทแม่งรูทแบบเต็มไปหมดเลยวะผมว่า
เออว่ะเออว่ะ
เอาแบ็คคิงต้องแบ็คคิง
เออดูน้องกูดูน้องกูดูน้อง
ไม่ทันพี่ดียัดแม่
แป๊บนึงแป๊บนึงทำคลิปกลางอยู่แป๊บนึงใจเย็น
กู
แม่ดูกู
พี่
มึงแห่เหี้ยหนาวไอ้สัตว์ฮะ
โอ้ย
ฮะมึงแห่
แห
สวย
กลัวหนา
นั่นดิ
สวยเออเอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิ
แช่มดิเมดแช่มดิเมดแช่มดิเจนี่โง่อะ
แย่แหละพี่
เจเบอร์เจนี่โง่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วแช่ไปแล้ว
โอ้ยช่วยพี่ดีไหมช่วย
ไอ้ที่กลัวต่อทับกลัวต่อทับกลัวต่อทับ
พี่จะตายแล้ว สวย
เดี๋ยวไม่ต้องห่วงพี่ดี้ไม่ต้องห่วงพี่ดี้ไม่ต้องห่วงพี่ดี้
พี่ดีมีคิดไง
โอเคโอเค
โอ้
อ๋อพี่ดีเมจิสโอเค
เออไม่ห่วงพี่ทำไม
โอเคโอเคโอเค
กูของป่ะกูของ
ตามก็ตามก็
มาตามน้องกูมาตามน้องกู
พอตามแล้วพอตามแล้วพอตามแล้ว
โอเคโอเคโอเค
มีฟอสอีกอันไหม
ไม่
หมดยัง
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีก
ไม่มีไม่มี
ดีใจเย็นใจเย็น
ไหมมีอีกไหม
อ๋อมี
ไอ้
มีอีกไหม
ของเออีก
เอามาดิ
ใส่โล่ให้เอ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ย
มันแข็งตายมันตายมันตายมันตาย
เอ้ยสวยสวยมันโดน
ตายตายโดนบูคองกูยาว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 มาได้มาเลย
โดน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 ตีบ้านดีกว่าตีบ้านดีกว่า
มาเลยที่บ้านดีกว่าดีกว่า
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ใจเย็นไหมดิ
อ่อนอ่อน ตีป๋อไอสัตว์ตีป๋อฟอนให้นะ
เฮ้ยใจเย็น
สวยสวยปอนสวยปอน
ไอ้เหี้ยการติ๊บนี่มันเย็ดแม่รุนแรงขนาดนี้หรอวะดิบอกกูทีดิหรือกูก็ไม่ถึงโลก Dota 2 วะ
เลยเข้าไม่ถึงไง
โอ้โห
เรื่องปกติเลยเรื่องติ๊บอ่ะ
แม่ง มันคอมโบรูทจะจัดเลยว่ะ
โอ้พี่ร่างปลอมสามตัว
easy top easy top
ที่ท็อปที่ท็อป โง
โอเคโอเคโอ่เค แน่นเหลือเกิน
เป็นไงเป็นไงเน้น
แน่นแน่นปึ้งอ่ะเมื่อกี้
เน้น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 
เหี้ย
โอ้โหขึ้นบ้านก็ยาก
เตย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 ปะเตย
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจ
เฮ้ยพี่เอาเหรอไอ้ที่นั่นมันเลนพี่นี่ เลนให้เด็กดู
เฮ้ย
เออเฮีย
เอาดี
เอาแม่งดิ
มาเด้มาเด้ คุยอะไร
solo queue F9 F9 มีไหมมีไหมมี
คุยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาดิ ได้กูมีอูใหญ่มึง
ไม่เป็นไรดิเดี๋ยวถ้านากาใส่มึงกูกด ulti ให้
ไม่ต้องช่วยกูสุดเดี๋ยวกูใช้อูใหญ่ก่อนนะถ้าอูใหญ่
ชิวๆเลย
drop มาแล้วมันไม่ไหวอ่ะแล้วก็ช่วย
โอเคโอเคโอเคงั้นกูไม่กด ulti นะ
แต่ไม่ต้อง
รู้แล้ว
โอ้ เฮ้ยทำไมทำอะไรเอาแม่งเดินหนีนะ มีโล่ให้พี่ดีไม่ต้องกลัว ที่มันแรงเหมือนกันนะ
รออูใหญ่วน
พี่มาใช้แบ็คกิ้งบาร์ไปแล้วนี่ไม่ตายเหรอพี่
แล้วแล้วแล้ว
เอาไปดิ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีกิมเมอร์
มีวิชั่นไหม
ดันลงมา มึงพอตามมันลงมาดีเวลามันหันหน้าลงอ่ะไอ้ปอน
เอาดิ
เฮ้ยแป๊บนึงผมรอเก็บไปช่วยพี่ดีเดี๋ยวพี่ดีด่าผม พี่นากาจะฆ่าผมแหละไอ้สัส
แม่งให้กูเป็นชาติเลยสัตว์
คือช่วยพี่ดีเพราะว่ากลัวพี่ดีตายอ่ะไม่ใช่กลัวพี่ดีด่าไอ้
ใช่ครับ
เฮียนี่ข้าเฮียนี่ข้าเฮียนี่
สัตว์
เฮ้ยมันมีหวัดตรงนี้ไอ้ที่ถ้ามันมี
อุ้ย
ปอน
ผมตายไปแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
เจ็ดแม่มึงพอสทุก3 วิอ่ะไอ้สัตว์
เฮียไอ้เฮีย Dota 2นี่แม่งคือของจริงอ่ะแห่งความ toxic อ่ะกูบอกเลย กูทำอันนี้ทำได้
โดนโอ้ยตายไอ้ที่นี่แหละที่
อุ๊ย
ไอ้ไม่เมดตายไปละโอ้โหไม่ตาย
ตายป่ะตายป่ะตายป่ะ
ไอ้ไม่เมด
มันสกายมึงเอ้ยตาย
มึง ชุบไม่เอาว่ะ
ตายตาย
ไงฆ่าแบบติดฟอกอะเกมเอไว้เกมเนี้ย
เฮียมันจะบิงบี้จะบิงบี้วะเอาไงดี
มันทำมันแกล้งเอ๋อแล้วพี่
โดนก็แค่แกล้งโง่แล้วแกล้งเอ๋อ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 แล้ว
แกล้งเอ๋อแกล้งเอ๋อ
พี่มาฟาร์มบนมาพี่
แกล้งเอ๋อแล้วแกล้งเอ๋อ
ไม่ทันละ
เออเขาบอกพี่ดีแบกว่ะพี่มาทหารที่แบกใช่ป่ะ
โอ้เอ้ยมึงถามไอ้ดี้เองดีกว่าว่าใครแบกดี้บอกไปบอกมันไปดิว่าใครคนแบกดี้มึงบอกไป
พี่มาร์ทแบกพี่มาร์ทแบกพี่มาร์ทแบก
เออไอ้เฮียเนี่ยอ่ะมึงฟังจากปากคนพูด
เออฟังเลย
มึงฟังจากปากเจ้าตัวไอ้เฮียใครบอกให้พูดให้มันได้ยินดิน้องไอ้เฮียป่วย
เฮียไม่ไหววะ
พี่มาร์ทแบกพี่มาร์ทแบก อุ้ยสมุดสมุดสมุดมา
นี่เฮียกูแบกไอ้เฮีย ตัวโง่พวกเนี้ย
เฮียไม่ไหววะ
แม่งโดนดิ
นี่ฟาร์มป่าหาไอ้เฮียลิลิกมั่งดิเพื่อน
กูหาอยู่เนี่ย
แล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงแล้วกูชักจริงด้วยในป่า
โอ้ยสัตว์ดูได้อย่างเดียวไอ้เฮียวิ่ง
มาพอตากู
ดูดูดู
ไม่ทันหรอก
โอ้ย
ดูดิดูดิดูดิดูดูน้องกูดูน้องกูมันให้ดู
ใจเย็นพี่ ดูดู
ลาย
อ๋อคือ
ดู
ลำอะ
ให้ดูคือจะโชว์ให้
ดูดูดู
เฉยคือให้ดู
ลายลำ ลายลำให้ดูเฉยไม่ต้องช่วย
คือดูอ๋อนึกว่าดูอะไรคือ
ดูดิโอ้โหดูดิดูดิดูดิดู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 
อะไรดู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 
ให้ดู
โดน
ดู
เฉยไม่ต้อง
ตาย
ดูดู
ช่วยอ่ะ
ตายตายตาย
ก็แค่ดูอ่ะ
ให้ดูเฉยพวกมึงดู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  พวกมึงดูพูดแบบนี้แม่บอกพวกมึงดูพวกมึงดูเฮียพวกมึงดูไอ้สัตว์
ที่กู
เอ้ยอะไรกันน้องไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
โดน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 
เฮียอะไรดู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  ดูน้องกูด้วย
เฮ้ยโอ้โหโปรสามแปลว่าต้องมีต่อวะ
โอ้ยแสดงว่ากูได้75 MR เลยถ้าเจอพวกโง่นี่
เฮียลื่นทั้งสองเกมวะไอ้ดิ ฮะ คอนเทนต์เลยนะเว้ยลื่นสองเกมอะ
ได้เลยได้เลยได้เลย ดูดู ดูน้องกูไอ้สัตว์
ดูดู
เนี่ยในเด็กดูไอ้เหี้ย กลัวอะไรเหี้ยนากาโง่
เรากูแป๊บเรากูแป๊บพี่มาร์คมันจบแป๊บนึงเอามาอีกทีนึงเอา
เฮ้ยรอน้องกูรอน้อง
เฮ้ยรอเลย
มาอีกทีนึง
กูรอ
รอเลย
เอามาอีกทีนึง
น้องกูน้องกูรอเลยรอเลยรอเลย รอเลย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 
แล้วพี่มันจบแล้ว
รอเลยรอเลยรอโอ้
รอเลยบ้านแหกแล้ว
ไม่ทันไหว
ยเหี้ยคลิปฟรีคลิป
บ้านแหก
มันจบแล้วว่ะพี่
ฟรีโอ้ไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยน้องกูมีอะไรให้ดูไอ้สัตว์จบก่อนไอ้เหี้ยกำลังจะโชว์
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเก็บเก้าหมด F9 หมด
โชว์ damage ป้อมหน่อยตีป้อม
เหี้ยเออ
เหี้ยเล่น
เกมนิ่ง
กำลังจะดู
4-5ยังชนะ
ไอ้สัตว์
แม่งกากสัตว์
เหี้ยขนาดกูยืนกำไอ้เหี้ยรอ MMR
โอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกที่นี่โง่นะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขนาดกูยืนกำยังชนะแล้วกูเล่นขนาดไหนนี่ดีนะกูไม่ลงไปเล่นอ่ะ
หา
ครับสุดยามวันหนึ่ง
หาแท่นก่อนหา
เขาบอกโบสาม
เอออุดยา
แท่นก่อน
เขาบอกโบสามพี่
อุดยา
เฮ้ย
ดู damage
หา
ไอ้คน
ดู
แท่นผมก็
นี้มาไอ้
damage ดู
หาแท่นก่อน
คนนี้มาไอ้คนนี้แทนไอ้บอลไอ้คนนี้
damage เฮ้ยมึงดู damage ดู damage ดู damage ไอ้เต้ยดู
ไหน
damage
เฮ้ยพวกมึงดูพวกมึงดูน้อง
เอ้ยดู damage ดู
ดู
กูจะโชว์มึงดู
damage ดู damage โอ
ดูดู
มึงดูมึงดูมึงดู
เคโอเค
50,000
เร็วเร็ว
เปิด
50,000 โหโห
เร็วเดี๋ยวพี่ก็ดูพี่ก็ดูแป๊บนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนกูข้างบนกูข้างบนกู
พี่ก็ดู พี่ก็ดูพี่ก็ดู
หมดแล้วหมด
โหพี่ดีทำ damage 50,000เจ็ดแม่
เดี๋ยวพี่ดู
แต่ก็คุณกว่า
ข้างบน
โอ้โห
ไม่เอาดิพี่ฟาร์มอยู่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 พี่เฮ้ยอะไรวะ damage อะไรวะ8,000เนี่ย
โอ้โห เฮ้ยแต่นากายขังก็หนักไอ้ดิ นากายขังก็หนัก
พี่ฟาร์มอยู่พี่ฟาร์มอยู่พี่ไม่ได้ออกมาพี่ฟาร์ม
เฮ้ยแต่ ไม่แต่นาการมัน7,800พี่นาการ7,800
เฮ้ยนากาสว่างกว่ากูมันก็
มันกากมันกากนะมันกาก
ไม่พวกมันก็7-8,000เหมือนกันไอ้เหี้ยขนาดกู
อัน
มันกากผมบอกแล้ว
ฟาร์มไม่พวกนี้เล่นตลอด
นี้ถามถือว่าเป็น carry diff ได้ไหม
ไม่ไหว
เฮลี่ดิฟ
เฮดี้ไม่ดิฟเสมอ
ไม่อันนี้ฟาร์มอยู่
carry diff นะ
เสมอ
ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่ไงเลยไม่
ดิฟไม่ดิฟ
damage ไปลงคลิปหมดเพราะว่าฟาร์มไงพวกมึงเล่นกันมันก็เลย damage เยอะ
เฮียอีกฝั่งหนึ่งลบเกมเหอะเจอเงี้ย
ลบเผอะลบเผอะโง่ขนาดนี้ไม่ไหวหรอก
ลบเกมเหอะ 4-5แพ้เอ้ยไม่เล่นไม่เล่น
ไอ้น้องสูบยาน้องกูสูบยาแป๊บนึง
หาแท้หาแท้กัน
ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ไอ้เหี้ยโง่คนนี้มาดิ
ขนาดลิงชิมแปนซียัง
ไอ้เหี้ยแม่งด่ากันหนัก
ถ้ากูแพ้มึงโดนส้นตีนไอ้คนนี้ถ้ากูแพ้มึงโดนส้นตีนเกมเนี้ยถึงบ้าน
ได้หลุด พี่
เอาเสียคนนี้มาเสียคนนี้มา
ไอ้สัตว์
กูเข้าตัวทูดราม่าแล้วไอ้สัตว์โดนแน่